สวัสดีครับ เราจะมา แนะนำวิธีเพาะด้วงนะครับ สายพันธุ์กว่างห้าเขา อันนี้ผมก็เพาะไว้นะครับ ประมาณ ปลายฤดูประมาณเนี้ยเดือนประมาณเดือนนี้เดือนตุลาใช่ปลายเดือนตุลาเข้าเดือนพฤศจิเขาจะเริ่มวางไข่นะครับ ภาคเหนือเขาเรียกด้วงซางภาคเหนือ พื้นล่างเรียกด้วงห้าเขา อันนี้ตัวเมียผมเพาะไว้ ประมาณ1อาทิตย์แล้วผสมกัน1อาทิตย์นะฮะ เนี่ยตัวเมียนะครับเขาจะไข่ประมาณ 20-30 ฟองเท่านั้นเองนะครับ ไม่เหมือนด้วงสองเขาบ้านเราไข่ครั้งหนึ่ง200-300 ฟอง เนี่ยเขาจะไข่ประมาณเนี่ย ผมก็เอามาให้ดูนะครับเนี่ยผมเพาะใส่ตะกร้าไว้เนี่ย คัดไว้เนี่ย1 2 3 4 5 6 6เนี่ย6ตะกร้าเนี่ย เพาะไว้เป็นๆนะฮะต้องเป็นๆช่วงนี้ปลายฤดูเขาละเขามีอายุไข่แค่3 เดือนเนี่ยตัวเมียเขาจะ รีบกินนะครับรีบกินแล้วเขาจะมุดละ เราดูแล้วว่าเขารีบกินอาหารตัวเมียเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยเขารีบกินละ เราก็จะปล่อยตัวเมียเข้าไปเนี่ยดิน ในดินนะครับเนี่ยเพาะเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดฝาเนี่ยดินต้องเป็นดินแมสนะครับที่ร้านผมมีดินแมสขายนะครับดินก็ ไม่ชื้นไม่มากผมหมักไว้ข้ามปี2 ปีนะครับมัดใส่กระสอบเป็นสูตรดินแมสทรงพลังขายใน Shopee Lazada อยู่ เราก็จะปล่อยด้วง ตัวผู้ไม่ต้องปล่อยนะครับเราจะปล่อยเฉพาะตัวเมีย ตัวผู้เราเก็บไว้ เพาะกับตัวเมียตัวต่อไปอันนี้เราจะลงไว้ ตัวผู้เราไม่ต้องปล่อย เราจะเก็บไว้ก่อนตัวผู้ เราจะเอาตัวเมียมา เนี่ยตัวเมียที่เราผสมไว้ละเนี่ยเขาพร้อมจะมุดละ เนี่ยให้เขากินอาหารก่อน เดี๋ยวเขากินอาหารอิ่มเขาก็จะมุดลงไปไข่ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ30 20 30 ฟองเนี่ย ตัวผู้แล้วก็ เพาะไว้เนี่ยกลางวันเขาจะนอนพวกเนี้ยกลางวันนะเขาจะนอน เนี่ยตัวเมียเห็นไหมตัวเมีย ผมจะเพาะไว้เดี๋ยวปีหน้าก็จะเป็นหนอน ขายได้ตั้งแต่ตัวหนอนนะครับตัวหนอน ขายไปเลยตั้งแต่ตัวหนอน จนเป็นดักแด้นี่อันนี้อีกคอกหนึ่ง นี่เนี่ยกลางวันเขาจะนอนนะฮะเนี่ยเขาไม่ได้ตายเขานอนเนี่ย เขานอนนิ่งเลย เนี่ยเขานอน ดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเขากินอาหารเดี๋ยวเราเอาฝาครอบไปเขาก็จะกินอาหารแล้วก็ จะนอน แล้วก็ ผมจะเพาะ กล่องหนึ่ง3ตัวเดี๋ยวเรามาคัดแยกเอาตอนที่เป็นหนอนอีก พอเขาเป็นหนอน รอจนกว่าเขาไข่เสร็จ นี่ โอ้โหนี่พ่อพันธุ์ตัวใหญ่สมบูรณ์มากตัวนี้นี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อันนี้ เนี่ยอาศัยนี่ ให้เขากินน้อยหน่าหวานๆ เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยพร้อมแล้วครับเราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยประมาณ3 เดือนเขาจะเป็นตัวหนอนละ ช่วงนี้ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยเราก็เติมอาหาร อาทิตย์ละ1 ครั้งอาจจะให้อ้อยให้กล้วยให้ผลไม้สุกเนี่ยวางไว้เงี้ยเขาจะขึ้นมากินแล้วก็ลงไปไข่ตอนนี้เขาได้รับเชื้อผสมพันธุ์ไปแล้วกับตัวผู้หมดละ ถังละ3 ตัวก็กะว่าถังนี้ประมาณ ถ้าเต็มที่เลยก็90 ตัวเราก็ไปแยกอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดฝาเจาะรู ปิดไว้ ปิดแล้วก็เขียนวันที่ไว้ ตอนนี้ครับ ทิ้งไว้เลยเขียนไว้ที่ไว้3 เดือน 7 วันเราก็เปิดให้เติมอาหารให้ตัวเมีย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวิธีเพาะด้วงกว่าง5เขาทรงพลังขอบคุณครับ